สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ช่อง Funny นะครับ ก็กลับมาแล้วกับ The Funny Reaction ก็ช่วงนี้มีแต่ Reaction นี่แหละรัวๆเลยนะครับ <laughs> ก็มาแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างของ Antman and the Wasp Quantumania นะครับ ก็เป็นหนังภาคที่ 3 ของ Ant-Man นะ ก็ถือว่าเป็นฮีโร่ใน Marvel อีกคนที่มีหนังครบ 3 ภาคแล้ว ก็ก่อนหน้านี้ จะมี Iron Man จะครบ 3 ภาคก่อนใครเลยก็คือ Iron Man 3 หลัง Avenger ภาคแรกเลย ก็เมื่อ 9 ปีก่อนปี 2013 นะครับตอนนี้ปี 2022 จะเข้าปี 2023 แล้วก็เกือบจะ 10 ปีแล้ว เอาง่ายๆโหจะว่าไปเผื่อแป๊บเดียวนี่ Avenger ภาคแรกนี่เข้ามา 10 ปีแล้วนะ เพราะนี่ปี 2022 Avenger ภาคแรกเข้าปี 2012 นะครับ ก็ผมก็เป็นแฟน ของ Marvel MCU มาตั้งแต่Avenger ภาคแรกเลย เท่ากับว่าผมอะจะไปย้อนเก็บดูเอาก็ แค่ไม่กี่เรื่องก็แค่ Iron Man 1 Iron Man 2 Thor 1 กัปตัน 1 แล้วก็เรื่อง Hulk The Incredible Hulk อะ นี่มันมีแค่หนัง 5 เรื่องเองนะ ก่อนที่จะมารวมเป็น Avenger อะ ก็จนกระทั่งเติบโตมาเรื่อยจนมาขยายใหญ่เป็นจักรวาลอันใหญ่โตของ MCU ในอย่างทุกวันนี้นะครับ ก็ ผมก็ถือว่าผมติดตามมา อาจจะไม่ใช่หนังเรื่องแรกก็จริง แต่ว่าผมก็ติดตามมาเวลมาตั้งแต่Avenger ภาคแรกเลยนะจะว่าไปนี่ก็10 ปีแล้ว แล้วก็ก่อนหน้านี้ ก็จะมี กัปตันอเมริกานะครับ ที่มีหนัง เดี่ยวของตัวเองอ่ะครบ3ภาคก็คือ Civil War เป็นภาคที่3แต่ Civil War มันก็ไม่เชิงจะเป็นหนังเดี่ยวนะจริงๆ แต่ก็อ่ะในเมื่อมันเป็นที่นะเขาให้มันหนังกัปตันอเมริกาจริงมันนักเขาเป็นหนังกัปตันอเมริกาแล้วก็มันก็คือหนังกัปตันอเมริกาภาค3นั่นแหละ แล้วก็ทอนะครับ ก็มี Thor Ragnarok ออกมา ก็ถือว่าเป็น3เสาหลักของอเวนเจอร์นะที่มีหนังเดี่ยวเป็นของตัวเองเป็น3คนแรกเลยทอมีภาค4แล้วด้วยเป็นคนเดียวที่มีภาค4เลยเป็นคนเดียวที่มีหนังภาคถึง4ภาคแล้วก็สไปเดอร์แมน ที่มีถึง3ภาคไปแล้วนะครับ ก็ล่าสุดก็คือ No Way Home นั่นเอง ซึ่ง Guardian of the Galaxy อ่ะจริงๆอ่ะ ควรจะมีไปตั้งแต่ปีก่อนๆนู่นแล้วนะ ถ้ามันแต่ก็อย่างที่รู้ถ้าใครติดตามข่าวมันจะมีปัญหาเยอะนะสำหรับ Guardian of the Galaxy Volume 2 อ่ะ เอ้ย Volume 3เขาว่าแพ้นะครับ ก็คือภาค3ของ Guardian เองก็ Guardian เนี่ยตอนนี้มันมีอยู่2ภาคใช่ไหมล่ะจริงๆมันก็มีภาค3ไปแล้ว แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องผู้กำกับเจมกันอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ผมจะไม่พูดรายละเอียดกันเพราะว่ามันไม่ใช่ประเด็นของวันนี้ก็ไป ถ้าทุกคนจำข่าวรายละเอียดเนี่ย ก็เอาเป็นว่ามันจะเข้าปีหน้าเหมือนกันเหมือน Ant-Man ภาค3นี้เลยนะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปดูกันดีกว่านะครับ นี่ผม react ช้าไปหน่อยนะ คือหนังก็ตัวอย่างมานี่จะเกือบจะ24ชั่วโมงแล้วแต่ว่ามันมาวันอังคารอีกแล้วตอนนี้ผมต้องไปรอดออีกแล้ว ผมก็เลยเพิ่งจะกลับมาเนี่ยก็กว่าจะตัดลงนะครับ โอเค 3 2 1 ไป
I used to ask myself a lot of questions.
เมื่อมาเมื่อผมเคยถามตัวเองหลายข้อ
Scott, you're an ex-con. How are you an Avenger?
ไหนอเวนเจอร์ได้
That doesn't make sense.
ไม่น่าเป็นไปได้
But everywhere I go, people tell me the same thing.
Thank you, Spider-Man.
ฮะ
People still need help, Dad. That's why we made this. It's like a satellite for deep space, but quantum.
Wait, wait a minute. You're sending a signal down to the quantum realm.
อุ้ยทั้งพิมพ์เหมือนนะ
Turn it off.
คุณไม่ใส่แว่นดูแปลก
Now!
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เอาอีกแล้วไง ไปลองดีเลยอีกแล้วกับมิติควอนตัมนะครับแค่ชื่อเรื่องก็บอกอยู่มิติควอนตัมแต่ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้เลยว่าจะไปต้องไปเจออะไรกันบ้าง
Where
อยู่ที่ไหน
are we?
โอ้แคสซี่ก็คือลูกสาวเนี่ยโตมากเลยนะ คือเห็นภาคอเวนเจอร์ก็แล้วอเวนเจอร์เอ็นเกมจริงก็เห็นคนก็เห็นกันอยู่แล้วแหละ แต่อันนี้คือ
It's a secret universe beneath ours.
จะมีมอมจะมามีบท หลักเลยนะ
What are you so afraid of?
โอ้นี่โฮปตัดผมใหม่อะเนี่ย
There's something I never told you.
This place.
พิภพนี้
It isn't what you think.
ไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิด เฮ้ย เฮ้ย โอ้มันมีตัวปลาไหลอย่าง งี้มัน
I can get you home.
คล้ายๆ Star Wars เลยพอแบบ
And give you more time.
อย่างงี้ อารมณ์เหมือน
If you help me.
ผมขออภัยนะถ้าเกิด
So, what's it gonna be? Antman.
โอ้ Ant-Man and the Wasp ตะลุยมิติควอนตัม 15 กุมภาพันธ์ 2023 ในโรงภาพยนตร์นะครับอ้าวขอเองก็โฆษณานะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่าง Antman and the Wasp Quantumania ก็ โอ้เดี๋ยวขอปรับกล้องก่อนแล้วนึงนะมันเอียงโอเคครับก็ ถือว่าโอ้ตัวอย่างก็น่าสนใจกว่าที่คิดนะ คือถ้าใครดูตัวอย่างใครดูคลิปที่ผม reaction ตัวอย่าง Black Panther Wakanda Forever ก็จะจำได้ว่าผมพูดไว้ว่า หนัง Marvel ตั้งแต่จบ Endgame ไปผมไม่ค่อย ถูกใจเท่าไหร่แบบไม่ค่อยความสนใจอ่ะ จนมีกระทั่ง Black Panther นี่แหละที่ผม เรียกว่า มีความสนใจแบบอยากจะดูอ่ะ แบบว่าแบบอดใจไม่ไหวอ่ะแบบว่าอยากจะดูได้แล้วอ่ะซึ่งเดี๋ยวก็อีกไม่นานจะเข้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนะ ซึ่ง Ant-Man ผมก็ ใครแฟนยูเนี่ยคือรู้อยู่แล้วแหละว่า Ant-Man อ่ะเดี๋ยวมีกุมภาพันธ์แต่ว่าตัวอย่างมันยังไม่มาไงแต่นี่ตัวอย่างมาแล้วก็โอเค ก็มาเรียก ผมก็รอดูอยู่ว่าถ้าตัวอย่างมาผมอาจจะค่อนข้างเพิ่มความอยากดูไอ้ดูผมดูอยู่แล้วว่าอันนี้ผมก็บอกคลิปนะน่าติดตามมาคือว่าผมเป็นแฟนมาเวลก็จะดูหนังของ MCU ทุกเรื่องอยู่แล้วหมายถึงว่าผมไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่นะกับ Ant-Man อะตอนแรกแต่ว่าผมไม่ได้แบบให้ความสนใจอะไรขนาดนั้นอะคือก็แค่มาก็ดูอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องแฟนมาเวลแต่ว่าพอตัวอย่างมาแล้วก็ โอเคกว่า ที่คิดนะครับ คือการว่าโอเคก็อยากดูเลยอะเพิ่มความอยากดูมาเยอะเลย เยอะพอสมควรเพราะว่าอยากที่ผมเฉยๆอะอันนี้ก็เพิ่มความน่าดูอะเอ้ยก็ ดูเจ๋งดีอะแล้วก็ที่ผมพูดไปตอนระหว่างกำลัง react อยู่นะ แต่ว่าผมขออภัยผมยังพูดไม่จบ ไอ้นี่แหละ ผมขอที่ผมพูดว่าผมขออภัยถ้าผมนี่ใช่ไหมคือผมบอกว่าผมขออภัยถ้าเกิดว่าผม ออก ผมไอ้ตัวนี้มันคือผมจำชื่อไม่ค่อยได้เข้าใจป่ะคือว่าผมไม่ได้เป็นแฟน comic ไงอย่าถ้าใครเป็นแฟน comic ใหญ่ๆอะไรกับผมเลยคือผมติดตามแค่หนังเป็นหลักนะก็น่าจะชื่อแคง หรือคองหรือแคงน่าจะแคงอ่ะแค่แคง อะไรสักอย่างนี่แหละนะก็เคยเห็นรู้เนี่ยในการ์ตูนเพราะผมเคยดูการ์ตูนเวนเจอร์อยู่ มันจะเป็นแบบ สีม่วงอ่ะใช่ไหมล่ะแต่ ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆก็เคยปรากฏแล้วในโลกิผมไม่รู้จักไงแต่ว่ามันจะขอไปเป็นชื่อผมอาจจะเรียกผิดก็ได้แต่ว่า แข็งอะไรกันก็คือนี่ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่า มาออกในหนังเรื่องนี้ว่าจะมาออกในหนังเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวลงเนี่ยเป็นตัวดีตัวร้ายนะแต่จริงๆอ่ะตามการ์ตูนมันต้องตัวร้ายนะครับโอเคครับก็คงประมาณนี้สำหรับ วันนี้นะครับก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็ชมฟันนี่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าตัวอย่าง2มาก็แน่นอนผมต้องมาเรียกอยู่แล้ว ก็รอติดตามได้ครับช่วงนี้ก็มีคลิปน้องมาเยอะเลยเดี๋ยวผมจะพยายามตัด ต่อลง รัวๆเลย ช่วงนี้นะครับ จริง ที่ลงมาตอนนี้ก็จะมีแค่ไลฟ์พูดคุยฟุตบอลกับคุณพบแล้วก็ มี reaction ช่วงนี้จะมีแค่ แบบนี้ ต่อเนื่องใช่ไหมถ้า คนติดตามมาก็ต้องบอกว่า คลิปพวกนี้มันทำไม่นานไงมันทำแล้วก็ลงได้เลยแบบเดียวสะดวกไงแต่ว่าถ้าคลิปพวกที่ผมรีวิว เลโก้หรือว่าอะไรของผมนั่นคือ หรือว่าพวกคลิป challenge จริงก็มี มันต้องอันนั้นมันต้องตัดต่อชุดใหญ่ก็เลยผมขี้เกียจผมพูดตรงๆเลย ก็โอเคแต่จะลงละเดี๋ยวจะพยายามค่อยๆทยอยตัดลงมีดองไว้เยอะเลยมากๆนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วย ก็กด subscribe ก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็ไปติดตามเพจ Facebook The Funny ด้วยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์แล้วก็เพจกี้หมุนทองฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใคร คุกกี้ ใครสับปะรดครับเผื่อใครสนใจอยากจะลองเอาไปชิม แล้วก็ subscribe ช่องเทของคุณพบด้วยเดี๋ยวผมก็แปะลิงก์ให้ ใต้ล่างคลิปเช่นกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ